ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านกับเจ้าอุ๋งอุ๋งนะแล้วก็ทันจิโร่ตัวนี้ ไม่ใช่ของอาตมานะรางวัลแจกเด็กๆเขาทำสมาธิเนาะ เออ มีโยมหลายคนบอกว่าท่านเนี่ยโยมรู้สึกว่าโยมเป็นของเล่นของคนอื่นเขาเป็นของเล่นเป็นของตายไม่มีค่าแบบนั้นนะ อาตมาก็เลยถามกลับว่าทำไมโยมมองอย่างนั้นทำไมโยมมองว่าของเล่นมันไม่มีค่า ของเล่นเนี่ยมันมีค่าส่งเสริมพัฒนาคนได้อย่างเช่นของเล่นอันเนี้ย อาตมาเอาไปแจกเด็กๆเนี่ยส่งเสริมเด็กๆทำสมาธิได้ อาตมาเลยอยากจะแนะอย่างหนึ่งว่าโยมของเล่นแม้เราจะเป็นของเล่นแต่เราก็มีค่า มองตนเองให้มีคุณค่า พัฒนาตนเองขึ้นมา เสริมทักษะทั้งด้าน การงานให้เราเนี่ยมีความเก่ง แล้วก็พัฒนาในหน้าที่การงานให้เรานั้นเติบโตขึ้นมาในงานนั้นได้ รวมถึงพัฒนา ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆให้มันมีความสุขได้ มองคุณค่าของตนเองก่อนอันดับแรกอย่าไปมองว่าเราไม่มีค่านะ สองก็คือ มองหาอิสระ ทางความคิด หมายความว่าเราไปจมปักอยู่กับกรอบเดิมๆ ใช่ไหม เราจ้องอยู่อย่างเดิมนะจ้องในความทุกข์ใจอยู่อย่างเดิมไม่ยอมออกจากนั้นแหมตัวทุกข์มันอยู่ตรงนี้มองอยู่นั่นนะกับความทุกข์ใจตรงนี้ไม่รู้จักออกมามองตรงอื่นบ้างมองตรงเจ้าอุ๋งบ้างมองเจ้าทันจิโร่บ้าง มองออกมามีอิสระทางความคิดหาสิ่งต่างๆทำนะ กิจกรรมอะไรก็ตามนะขับจักรยานจะไปวิ่งนะหรือว่าจะไปเล่นโยคะนะหรือจะทำอาหารฝึกทำอาหารให้มันอร่อยขึ้นทำอาหารหลากหลายทำขนมทำอะไรก็ได้ ออกมาทำสิ่งเหล่านั้น ให้มันเกิดเรียกว่าสมองได้เจออะไรใหม่ๆเกิดความตื่นเต้นเนาะแบบนี้ดีกว่าอย่าไปอยู่แต่มองแต่ไอ้ทุกข์ไอ้กรอบนี้ออกมานะแล้วสามก็คือเรื่องของ ศึกษาหาความผ่อนคลาย เราต้องหาความผ่อนคลายให้เจอ เรายุงกัดตรงไหนเราก็ต้องเกาให้เจอมันอยู่ใต้ข้อศอกเราก็ต้องเกาที่คันตรงนั้นใช่ไหมอืมเช่นเดียวกันเราเราทุกข์ใจเราเครียดอยู่ต้องหาทางผ่อนคลาย ตรงตรงสุดก็คือโยมต้อง เติมพลังใจเข้าไปก่อนด้วยการทำสมาธิ เติมน้ำเย็นเข้าไปในใจก่อนด้วยการทำสมาธิห้านาทีหนึ่งเวลาสองเวลาสามเวลาเติมมันเข้าไปอันนี้พูดจริงๆนะแต่มาไม่พูดเล่นเติมมันเข้าไปก่อนพอเรามีน้ำเย็นๆในใจชุ่มเย็นในใจแล้วทีนี้แหละ เดี๋ยวเราจะทำอะไรเราก็จะรู้หนทางต่อๆไปค่อยๆขยับค่อยๆเดินต่อไปแม้มันจะต้องคานมันก็ค่อยๆคานต่อไป ดังนั้นธรรมะวันนี้เนาะเรื่องของของเล่นนั่นเองทำไมของเล่นจะไม่มีค่าของเล่นเนี่ยมันมีค่า และพัฒนาได้ดังนั้นอยากจะให้มองว่าหนึ่ง มองคุณค่าในตนเอง ใครจะมาทิ้งเราเราก็ไม่เป็นไรแต่เราจะพัฒนาตนให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะ ทำไมจะไม่ดีล่ะใช่ไหมถ้าทำแบบนั้นสองก็คือมองหาความอิสระในตนเองหาสิ่งใหม่ๆทำออกจากกรอบเดิมๆที่เคยทำไว้ และสามก็คือศึกษาหาความผ่อนคลายนะ เริ่มจาก ทำสมาธิก่อนนั่นแหละ เติมความชุ่มเย็นในใจก่อนนั่นแหละหนทางผ่อนคลายที่ดีลำดับแรกเลยนะ ฝากไว้นะขอเจริญพร